ค่ะวันนี้ หนูอุ่นจะมาเล่นคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างคะคอมพิวเตอร์ เปิดอ๋อเปิดไงคะ
เปิดก่อนเนาะ อืมโอ
โอ้โห้ ไหนหันจอให้ดูสิคะหันจอให้คุณม้าดูหน่อยคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
หันจอให้ดูหน่อยหันจอให้ดูหน่อย อ๋
อืมโอ
มีการ์
อ
้
ตูนเต็มเลยค่ะจะเลือกไหนดีคะ
เออเอาไหน
มีการ์ตูนเต็มเลยค่ะ
อัน อ๋อแล้วอุ่น
เออเหรอคะ
หนูอุ่นทำอะไรคะพิมพ์งานเหรอคะ
มีการ์ตูนตัว Y N
เออ
มีการ์ตูนตัว
อืม
Y สับปะรดเดน
อืม
มีการ์ตูนตัว
เออ
Y สับปะรดตูดีตูซีดี X
ภาษาอะไรอะลูก
X ด้วยอะค่ะแล้วไงต่อ
มี Y สปอนในนีบาบา
<laughs> เห
ดีซา
ฮะ
รอ
วีเอล
ภาษาสเปนเหรอ
อืม
แล้วมีตัว B ภาษาบาดูจีน
อืม
แล้วมี
จบยังคะเนี่ย
อามอนทีอานาเดเดน
อืมโอเค
แล้ว มีชนในดีอา
อืม
แล้วมีชนานเรามีลูกพร
อืม
เรามีลูกศรเรามีอะไรนะ
อืม จบหรือยังคะรายการนี้รีวิวจบยังคะ
อ่ะ
รายการนี้ยังไม่จบค่ะ
<laughs> ยังไม่
พิมพ์หน้าจอค่ะ
เออยังไม่จบด้วยโอเค
ค่ะอ่ะอุ่นพิมพ์งานหน่อยค่ะพิมพ์งานหน่อยค่ะช่วยมาทำงาน
อ่ะพิมพ์ให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้
อื
โหนิ้วดูนิ้ว
ม
ธรรมดา
เสร็จหรือยังคะเนี่ย
มันสามารถเปลี่ยนเรื่องการ์ตูนได้นะคะ
อืมเปลี่ยน
สามารถอ๋อค่ะค่ะ
ได้กี่เรื่องคะ
3 เรื่องค่ะ
สามเรื่องเหรอคะเรื่อง
10
อืม
ที่หนึ่ง
เรื่องค่ะ
เรื่องที่หนึ่งมีอะไรบ้างคะ
เรื่องที่1ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
มี เรื่องหนูน้อยหมวกแดงค่ะ
อ๋อเรื่องที่สองล่ะคะ
อืม
แล้วที่2เป็นเรื่อง เอลซ่าพนาคาร
อ๋อเรื่องที่สามล่ะคะ
อืม
แล้วเรื่องที่3ก็เป็นตาโพน
ตาโปน
เจ้าตาโพน
อ
อ๋อื โอเคค่ะ
ม โอเคค่ะวันนี้จบแล้วล่ะค่ะ
อ่ะปิดคอมค่ะปิดคอมปิดคอมกันค่ะแล้วก็ลาผู้ชมได้แล้วค่ะ
ลาคุณผู้ชมด้วยค่ะ
อ่ะปิดคอมหน่อยค่ะปิดคอมไงคอมปิดไงคะ ปิดคอมยังไง อ๋อยังไม่เสร็จเหรอคะงานไม่เสร็จ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้
อ่ะลางั้นอุ่นขอตัวไปทำงานก่อนค่ะอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะขอตัวไปทำ
คุณขอตัวไปทำงานก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
จะได้เนี่ย